ครับ สวัสดีครับ พบกันนะครับกับ ssc-services.Diy ช่องแห่งการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้เราก็จะมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องตู้เย็นฮิตาชินะครับ ซึ่งเป็นแบบอินเวอร์เตอร์ นะซึ่งตู้ใบนี้เนี่ย ในช่างของเราซึ่งเคยเป็นนักเรียนของผมมาก่อนเนี่ย ได้ไป ดูแล้วก็ไปตรวจเบื้องต้นที่หน้างานเนี่ย ก็ปรากฏว่า ตู้เนี่ย สันนิษฐานว่าระบบน่าจะมีปัญหาหมายถึงระบบท่อนะฮะเพราะว่ามันมีอาการคือไม่เย็น นะครับข้างตู้ไม่ร้อน ก็เลยขออท่านเจ้าของเครื่องเนี่ยยกมาเพื่อจะซ่อม แล้วก็ในช่างของเราได้โทรมาปรึกษา นะครับ ก็เลยยกตู้เนี่ยมาที่นี่ นะครับแล้วก็มาทำการ วิเคราะห์แล้วก็จะซ่อม นะฮะ คืออย่างนี้ในช่างของเราเนี่ยเข้าใจว่าตู้ใบเนี่ยคงต้องทำระบบแน่นอนนะครับเพราะว่า จากการที่ไปดูมาเนี่ยก็คือตู้มันไม่ร้อนข้างตู้ไม่ร้อนไดเออร์ไม่ร้อนนะฮะ แต่ปรากฏว่ากลับกลายเป็นเหมือนกับหนัง คนละม้วนคนละเรื่อง นะ พอเอาตู้เนี่ยมาเสียบที่นี่นะครับปรากฏว่าตู้ ทำงานได้นะครับก็หมายถึงว่าคอมเนี่ยเดินนะฮะ ท่อร้อน ข้างตู้ร้อน นะครับมีความเย็นเกิดขึ้น นะฮะ ก็เลยก็ต้องมาดูกันใหม่ว่า แท้จริงแล้วเนี่ยเจ้าตู้ใบเนี่ย มันเสียอาการอะไรกันแน่นะครับนะฮะ จากที่ ในช่างเนี่ยเขาชื่อช่างวุฒินะเรียกช่างวุฒิดีกว่า ช่างวุฒิบอกว่า ผมสงสัยอยู่ว่าตอนที่ไปดูเนี่ย พัดลมเนี่ยเหมือนกับว่าพัดลมมันไม่หมุน นะฮะซึ่งก็เข้าเขาครับนะฮะ ปรากฏว่าอย่างนี้ พอเราได้เช็คจริงๆแล้วนะครับเปิดในช่องฟรีซออกมาดูเนี่ย พัดลมไม่หมุนจริงๆครับ ในช่องฟรีซนะครับจะมีพัดลม นะฮะกระจายความเย็นอยู่สองตัว นะครับตัวหนึ่ง เป็นตัวของช่องฟีดซึ่งเราเรียกว่า F motor หรือ Freeze motor นะครับ Freeze fan motor นะอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ พัดลมที่กระจายความเย็นจากช่องฟีดเนี่ยลงสู่ช่องด้านล่างนะครับซึ่งตัวนี้เราเรียกว่า R fan motor นะครับซึ่งจะเอาลมจากช่องฟิตเนี่ยลงไปด้านล่างเพื่อที่จะหมุนวนกลับขึ้นมาด้านบน นะครับ ปรากฏว่า มันไม่หมุนทั้งคู่ นะครับไม่หมุนทั้งคู่ ก็เลยให้ช่างวุฒิเนี่ย ถอดฝาด้านหลังที่ครอบบอร์ดออก
นี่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 ดูมีไฟกระพริบแล้วเนี่ย
นะครับ คราวนี้ครับเราได้เห็นสาเหตุ
นับดิ
อาการของเสีย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
นะฮะของตู้นี้ ว่ามันเกิดจากอะไร
แปดเก้าสิบ
นะฮะ นะ
สอง
ถ้าเราลองดูตาม
สิบสองใช่ไหมอ่านับดูหนึ่งสอง
เราจะเห็นว่า ไฟที่บนบอร์ดกระพริบนับได้สิบสอง
ห้า เจ็ดแปด
ครั้ง
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
นะครับ นะทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ทีหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไฟกระพริบสิบสองครั้งบนบอร์ด ถ้าเราไปดูจากคู่มือ
สิบ
นะครับหรือโค้ด
แม่งอีกสี่
ของฮิตาชิเนี่ย ไฟกระพริบ สิบสอง ครั้งจะแจ้งว่า พัดลม ของช่องฟีดเนี่ยเสีย
สิบสองใช่ไหมหนึ่งสองสาม
นะครับพัดลมช่องฟีดเสีย
รหัสเตือนอยู่
นะก็คือมันไม่หมุนมันผิดปกตินะครับ
รหัสสิบสอง
แต่หลายท่านก็สงสัย
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปเปิดดูให้ตัวอีกทีนึง
ว่า ทำไม ก็ไอ้แค่พัดลมฟีดเนี่ยมันไม่หมุน แต่ทำไมพัดลมของ R หรือพัดลมที่กระจายความเย็นไปช่องล่างหรือ room fan motor เนี่ยไม่หมุนด้วย นะครับ
อาจจะไม่ค่อยชัด
เพราะฉะนั้นหลายท่านคงอาจจะสงสัยแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นเราก็มาดู ถ้ามันเกิดอาการเกี่ยวกับพัดลมเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าการจ่ายไฟเนี่ยมาจากซ็อกเก็ตเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลามีปัญหาเนี่ย มันมาจากแหล่งเดียวกันมันก็เลยทำให้อีกตัวหนึ่งเนี่ยไม่หมุนไปด้วย นะอันนี้ผม วิเคราะห์เอานะครับแต่ว่าเราดูจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่หมุนทั้งสองตัว นะเพราะฉะนั้นอาการแบบนี้เราสังเกตได้เลยนะครับสังเกตไว้เลยนะฮะ สำหรับตู้เย็นของฮิตาชิ ที่ใช้มอเตอร์ หรือพัดลมกระจายความเย็นแบบอินเวอร์เตอร์ อย่าลืมนะครับรุ่นพวกนี้ใช้มอเตอร์ พัดลมเนี่ยเป็นแบบอินเวอร์เตอร์นะครับไม่ใช่พัดลมธรรมดาที่เราจะจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์เข้าไปแล้วมันหมุนได้ ไม่ใช่ครับ นะถ้าเราจะดู ให้ดีนะครับลองดูวงจรที่หลังตู้ นะคุณซูมเข้าไปดูขยายออกมาดูคุณจะเห็นว่าที่ซ็อกเก็ตเนี่ย ไอ ซี สอง สามศูนย์สองหรือสองศูนย์สามเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับเขาจะเขียนตำแหน่งตรงนั้นเนี่ย ไม่ได้เป็นไฟนะเขาจะเขียนไว้ว่าอ่า U V W นะครับของ F ก็ V U W ของ R ก็ V U W เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น เจ้ามอเตอร์พัดลมกระจายความเย็น สอง ตัวนี้เป็นมอเตอร์แบบอินเวอร์เตอร์นะครับที่รับสัญญาณมาจากแผง โอเคนะครับ ตรงนี้เข้าใจไว้ณที่นี้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาการนี้ ก็เลยกลายเป็นคนละเรื่อง นะจากที่ ดูที่ทีแรกเนี่ยที่หน้าเครื่องเนี่ย มันเหมือนกับว่าตู้เนี่ยไม่ทำงาน ซึ่งช่างวุฒิก็บอกว่ามันไม่ทำงานจริงๆ คือคอมทำงานแต่ว่ามันไม่เย็น นะแต่เนื่องจากอาจจะทดสอบ เวลาทดสอบเนี่ยน้อย มันก็เลยยังไม่ทันที่จะเกิดความร้อนนะคุณอย่าลืมว่าเจ้าตู้เย็นฮิตาชิเนี่ยกว่าจะสตาร์ทเนี่ยมันใช้เวลา บางทีก็ สี่ นาที ห้า นาที หรือ สิบ นาที นะทำให้เราเข้าใจว่ามันมีปัญหา เพราะฉะนั้นก็พึงระลึกไว้อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าตู้ฮิตาชิเนี่ยกว่าจะสตาร์ทได้นะครับก็ประมาณ ห้า นาทีถึง สิบ นาที นะแล้วเราก็ต้องคอยสังเกตดูว่า เจ้า คอมเนี่ยทำงานแล้วเกิดความร้อนไหม dryer ร้อนไหมข้างตู้ร้อนหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นสรุปอาการเสียตัวนี้ก็คือพัดลมเสียนะครับในส่วนของพัดลมกระจายความเย็นของช่อง feed ของ R หรือ room พัดลมเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับนะ คือเอาง่ายๆถ้าคุณดูจากในวิดีโอเนี่ยคุณจะเห็นว่าพัดลมด้านซ้ายนั่นคือของ feed ช่อง feed พัดลมด้านขวานั่นคือของ room นะครับซึ่งส่ง ซึ่งจะส่งลมลงไปด้านล่าง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในคลิปนี้ ก็อีกนั่นแหละครับก็เหมือนกับการมาเล่าสู่กันฟัง นะเพื่อ เรานะครับและท่านสมาชิกเนี่ยไปเจออาการแบบนี้ ก็ลองดูก่อนนะครับว่า มันเกิดจากอะไรกันแน่นะเอาง่ายๆก็คือ ถ้าตู้มาทำงาน นะครับข้างตู้ร้อน แต่พัดลมไม่หมุน คุณไปเล็งที่พัดลมก่อนเลยครับ หรือไม่ก็เพื่อให้แน่ใจเนี่ยคุณก็ถอดฝาครอบบอร์ดออกมาดูบนบอร์ดว่า มีไฟกระพริบแจ้งเตือนอะไรหรือไม่นะครับนะ ก็สรุปก็คือว่าไฟกระพริบสิบสองครั้ง ของฮิตาชิรุ่นที่เป็นอินเวอร์เตอร์ที่ใช้พัดลมกระจายความเย็นแบบอินเวอร์เตอร์ นะนั่นก็คือถ้าสิบสองครั้งพัดลม feed เสีย ถ้าสิบเจ็ดครั้งพัดลม room เสียโอเคนะครับนะก็คิดว่าคงจะมีประโยชน์ สำหรับ มือใหม่ นะครับหรือท่านที่ ยังไม่รู้เราไปเจอ ก็จะได้ ลดขั้นตอนในการตรวจเช็คลง แล้วก็ดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นนะครับ ก็มีอยู่เท่านี้นะฮะต้องขอบพระคุณช่างวุฒิด้วยที่อนุญาตให้นำคลิปนี้มาลงได้ นะฮะ ก็ เช่นเดิมครับ เราก็คง จากกันด้วยขอให้ความรู้จงสถิตอยู่กับตัวท่าน
มาแล้วครับมาแล้ว
ทุกทุกท่าน ทุกทุกคนตลอดไป กราบขอบพระคุณครับที่ติดตามรับชมมาจนถึงช่วงท้ายนี้
มอเตอร์
สวัสดี
ผมก็มองดูจากลักษณะผมก็เหมือนว่ามันเหมือน พัดลมไอ
เออเหมือนพัดลมธรรมดา ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีบอกแกก็สังเกตเอาสิใช่ไหมฟีดอันไหนล่ะคืออันนี้
ใช่ครับ
อันนี้มันเป่ามาในช่องในช่องฟีดแต่เนี่ยมันบังคับให้ลงไปข้างล่าง
แต่ อ่า ในลักษณะสังเกตแล้วก็ ในลักษณะสังเกตเราสังเกตตัวนี้เอาก็ได้
เออสังเกตเนี่ยเห็นไหมอันนี้ room
ตัวตัวตัวบังคับลม
อันนี้ feed
ครับผม
อันนี้ feed เนี่ย room เห็นไหมเขา
อ่าครับผม
ก็มีตัวบังคับให้ลงไปลงไปข้างล่าง
ครับครับครับโอเคเข้าใจ
บางคนไม่เคยเจอก็ไม่รู้